สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ GAME Killer กันนะครับ คลิปที่แล้วผมได้บอกวิธีใช้เกมแฮกเกอร์นะครับ ก็เข้าไปที่ GAME Killer เลยนะครับ แฮกเกมเดิมนะครับ ก็เขียนจำนวนของเพชรเข้าไปเลยนะครับ 95961 ค้นหาครับ แล้วก็กด auto อะไรอันแรกเลยนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนจากไอ้ลบไอ้ตรงนี้นะครับ ลบให้เป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมก็จะลบไปให้เป็นหน่วย 10 1 แสน เสร็จสิ้น กดโอเคเลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก นั่นครับ ได้แล้วครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ